ยืนยันแล้ว realme สิบสอง Pro Series ห้า จี เปิดตัววันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ พร้อมเผยภาพดีไซน์ และไฮไลท์กล้อง Periscope Portrait ก่อนหน้านี้ทาง Realme ได้ประกาศว่าเตรียมส่งสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง realme สิบสอง Pro Series ที่มาพร้อมกับกล้อง Periscope ที่ซูมสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า และภาพเครื่องจริงก็มีเผยออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้ประกาศวันเปิดตัวออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดย realme สิบสอง Pro Series มีกำหนดการเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ กับสโลแกนที่ว่า Be a Portrait Master พร้อมกันนี้ยังเผยภาพเครื่องจริงของ realme สิบสอง Pro Plus สีน้ำเงินขอบทองสุดหรูออกมาแบบชัดๆอีกด้วยครับ ซึ่งไฮไลท์หลักของ realme สิบสอง Pro Series ที่มาพร้อมกับกล้อง Periscope สำหรับ Portrait และยังมีกล้องหลักเซ็นเซอร์เรือธงอย่าง Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ อีกด้วยครับ ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่า realme สิบสอง Pro Series จะใช้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ เลนส์ Ultra Wide ความละเอียดแปดล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าห้า ชุดเดียวกัน ส่วนกล้องซูมต่างกันคือ สิบสอง Pro ใช้ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ซูม สอง เท่า ในขณะที่ สิบสอง Pro Plus จะใช้เลนส์ Periscope สาม เท่า เซ็นเซอร์ โอ วี หก สี่ บี ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ และชิปก็จะต่างกันคือ realme สิบสอง Pro ใช้ชิป Snapdragon หก Gen หนึ่ง ส่วน realme สิบสอง Pro Plus ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง ครับ